มาอ่านกันนะพวกเรา การอ่านอย่ามองเพียงว่าเป็นแค่เรื่องกระจิตริดอ่านตำรับตำราหนังสือหนังหากระตุ้นในความคิด อ่านทุกวี่ทุกวันสะสมอย่างน้อยก็วันละนิด อ่านแม้สิ่งใกล้ตัวค้นหาความรู้ต่อยอดในชีวิต ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน อ่านเพื่อคบและก็อ่านเพื่อคิด ทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่าน อย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการท้าให้อ่าน แน่นอนนะคะเรายังอยู่กับน้องๆจากโรงเรียนโชคชัยรังสิตนะคะที่มาเล่นกับเราตอนนี้ถึงวันพฤหัสเข้าไปแล้วนะคะมาเล่นเพื่อให้บ้านแกด้านะคะจังหวัดลพบุรีนั่นเองนะคะตอนนี้น้องๆสะสมขุมทรัพย์หนังสือไปมอบให้กับโรงเรียนของตัวเองเนี่ย20,000เข้าไปแล้วนะคะและ45เล่มนี้ก็จะได้มอบให้กับเพื่อนๆที่บ้านแกด้าที่ลพบุรีด้วย
ครับ บ้านแกด้าด้วยก่อนจะไปลุ้นกันครับ
ครับผม
แม่มีตัวอย่างครับจดหมายครับแฟนรายการนะครับน้องกนกวันวิชาชัยแนะนำหนังสือเล่มโปรด
โลกร้อน
ทั่วทั่วครอบครัวอบอุ่นนะครับ
ทั่วครอบครัวอบอุ่น ดูการประดิษฐ์ผลงาน
โอ้โห
นี่ใช้ปากกาตัวหนึ่งสีหนึ่งตัวหนึ่งสีหนึ่งแล้วต้องเขียนให้เข้มด้วยนะ
เปลี่ยนไปเรื่อยๆเลยฮะรู้สึกว่าเขาจะเขียนต้นเดือนเสร็จปลายเดือนนะฮะแล้วก็ส่งมาอีกทีนึง
ฮะ วันละตัวเลยด้วยใช่ไหมฮะโอ้โห
วันละตัวเนี่ยโอ้โหนานมากเลยครับ
สุดยอดเลยนะคะน้องที่เขียนเข้ามาแบบนี้นะเห็นถึงความตั้งใจแล้วก็บอกมาด้วยนะคะว่าชอบหนังสือเล่มไหนเนี่ยก็จะได้รับรางวัลเป็นหนังสือจดประจำสัปดาห์นั้นไปจากเรานะคะก็แต่ละสัปดาห์ก็จะมี10ท่านด้วยกันและแน่นอนใครที่เข้าไปเป็นแฟนเพจใน Facebook ของเราแล้วเข้าไปกดไลค์แล้วเรียบร้อยนะคะก็สามารถมาแบ่งปันกันได้นะผู้โชคดีเดี๋ยวเราคัดเลือกให้หนังสือไปเหมือนกันนะยังไงมีโควต้าอยู่สัปดาห์ละ10เล่มแต่ว่าตอนนี้ถึงเวลาของน้องๆนะตรงนี้แล้วเตรียมตัวเลย
มาครับ ข้อแรก เราไปพักผ่อนกันเลยครับ
วันนี้ท้ายอ่านขอกระตุกต่อมคิดสะกิดจินตนาการของน้องๆผ่านหนังสือ 100 สุดยอดสิ่งประดิษฐ์จากความคิดง่ายๆเล่มนี้ โดยเนื้อหาของหนังสือจะกล่าวถึงพลังความคิดที่มีอานุภาพไร้ขีดจำกัด ไม่ว่าจะเป็นสิ่งประดิษฐ์อย่างรถไฟใต้ดิน ที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากสัตว์ หรือกางเกงในขาเว้า สิ่งประดิษฐ์ที่เกิดจากการต่อยอดความคิด มาร่วมค้นหาและสนุกไปพร้อมกับน้องๆโรงเรียนโชคชัยรังสิตครับ
ข้อมูลสำหรับคำถามข้อแรกมาจากหนังสือโจทย์นั่นเองนะคะเป็นเรื่องของโคคาโคล่าซึ่งเป็นเครื่องดื่มที่ทำมาจากเมล็ดของต้นโคคาและต้นโคลานะคะรวมเข้ากับส่วนผสมอีกประมาณ10ชนิดแต่นอกจากน้ำตาลและก๊าซแล้วนะคะส่วนผสมอื่นๆยังคงเป็นความลับอยู่ถึงเวลาท้าให้คิดค่ะ
อะไรครับผมพีท
เขาถามว่าส่วนผสมอื่นๆนอกจาก ก๊าซและน้ำตาลน่าจะมีส่วนผสมอื่นอีก
มีเหรอเรารู้เหรอเขาบอกปิดเป็นความลับนะ
น่าจะมี
น่าจะมีอีก
อย่างเช่นกาเฟอีน
อ๋อเหรอ แล้วหนีไปเลยคาเฟอีนมีฤทธิ์อะไรครับ
ทำให้ไม่ง่วงแล้วก็แต่ถ้ากินมากๆก็จะตาแข็งนอนไม่หลับ
อ๋อผลจากคาเฟอีนนี้เลยนะโอ้น่ากลัวมากเลยเนาะ
เขาอาจจะถามว่าส่วนผสมที่ยังถูกปิดเป็นความลับคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
1%
เอาเหรอโห 1% นี่ความลับเลยเหรอ มีอะไรบ้างเราก็ไม่รู้
ค่ะ
ใครเป็นคนสร้างน้ำอัดลมคนแรก
ใครครับ
จอห์นแฮมเบอร์ตัน
ฮะ
แฮมเบอร์ตัน
จอห์นแฮมเบอร์ตันคือ
คน
ยังไงครับ
คิดค้นน้ำอัดลมคนแรก
อ๋อเป็นคนคิดน้ำอัดลมมันเนี่ยเหรอ
ค่ะ
โอ้แต่ทำไมเขาไม่ใช่ชื่อว่าน้ำดื่มจอห์นแฮมเบอร์ตันอ่ะ
มันทำมาจากต้นโคคากับต้นโคลา
ก็เลยใช้ชื่อโคคาโคล่าง่ายๆตอนนั้นคิดไม่ออกเม็ดโคคาเม็ดโคลาอามาโคคาโคล่าง่ายๆนะครับมา จอห์นแฮมเบอร์ตันจะเกี่ยวอะไรกับคำถามหรือเปล่าอันนี้น่าคิดฟังจากพี่ทรายเลยครับ
จะว่าเกี่ยวก็เกี่ยวอยู่นิดๆนะคะเพราะว่าคำถามมีอยู่ว่าความคิดแรกของจอห์นเพมเบอร์ตันเนี่ยผู้คิดค้นโคคาโคล่าเขาตั้งใจจะผลิตเครื่องดื่มนี้ขึ้นมาเพื่อให้มีคุณสมบัติอย่างไรระหว่างกอไก่ช่วยย่อยหรือว่าขอไข่ชูกำลังค่ะ
แหมคำถามข้อนี้ทำเอาน้องๆเขาเครียดเลยครับ และคุณผู้ชมล่ะครับทราบคำตอบข้อนี้หรือไม่
ถึงเวลาท้าให้ตอบค่ะ
ไปครับ
น้องๆส่วนใหญ่ตอบกอไก่ครับ
ออกมาแล้วไปถามเหตุผลน้องๆกันค่ะ
ทำไมพี่พีคคิดว่าชูกำลัง
เพราะน่าจะมีสารกาเฟอีนแล้วมันช่วยชูกำลังครับ
ก็คือทำให้ใจเต้น
สมัยก่อนกินแล้วรู้สึกมันคึกคัก
สมัยนี้ก็คึกคักครับคาเฟอีน
จริงเหรอฮะอ๋อสารคาเฟอีนกินยังไงก็คึก
ครับ
ก็กินสารคาเฟอีนเข้าไปแล้วมันจะไม่หลับง่าย
และคาเฟอีนมันมาจากไหนล่ะครับเขาบอกว่าส่วนผสมอื่นมันยังเป็นความลับอยู่เลยนะ
มาจากกาแฟครับ
กาแฟมันมีอยู่ในส่วนผสมด้วยเหรอมาจากใบโคคาโคล่าอะไรหรือเปล่ามีไหมเกี่ยวไหม
ไม่ทราบเหมือนกัน
ไม่ทราบอาจจะลึกไป
ลึกไปพี่ขอโทษพี่ผิดอีกแล้วพี่ผิดตลอดอ่ะ
ยี่หวา
ก็เวลากินมันจะสดชื่นนะคะ
กินแล้วปุ๊บ
กินแล้วมันชา
ชูกำลัง
จะมาย่อยอะไรกันกินปุ๊บมันชื่น
นี่แหละ ไม่ได้ช่วยย่อยอะไร นะ
มันจะกัดกระเพาะมากกว่าการช่วยย่อย
อ๋อไม่ช่วยย่อยละกระเพาะจะเป็นรูเอา
อ๋อ เอาแค่ชื่นใจเอาแค่ชื่นใจพอ
เวลากินเข้าไปแล้วมันซ่ามันก็เลยแบบชูกำลังแบบให้ทำงานต่อได้
ไปแปะครับ
มีแรงแล้วอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ ทุบใหญ่เลยทุบใหญ่เลย
เยอะเหรอโอเคอ่ะ
เอาละมาฝั่งนี้กันมั่ง
ทำไมช่วยย่อยอ่ะ
ช่วยย่อย
ฮะ
คุณแม่รู้สึกจุกแล้วก็เสียด คุณแม่ถ่ายไม่ค่อยออกแล้ว
เอาถ่ายไม่ออกด้วย
คุณแม่เลยบอกว่าคุณแม่จะกินพวกนี้ค่ะกินแล้วมันจะช่วยย่อยคุณแม่บอก
น้ำอารมณ์เนี่ยนะอ๋อช่วยย่อยช่วย เลออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
โอ้โหพี่
แล้วส่วน
เผลอเรอมากๆเลย
ก็ที่อ่านในหนังสืออะค่ะเท่าที่จำได้มันไม่มีคำว่าช่วยชูกำลังก็เลยตอบช่วยย่อยอะค่ะ
ครับ อ๋อครั้งแรกเขาบอกว่าช่วยย่อยเพราะอะไรครับ
เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มียาช่วยย่อยเขาก็เลยได้คิดค้นโคคาโคล่าขึ้นมาครับ
คืออยากจะผลิตยาช่วยย่อย
ที่ช่วยย่อยตอนนั้นครับแต่ว่าพอมาถึงตอนนี้ก็เป็นเครื่องดื่มที่กินกัน
ทั่วไป
ทั่วไปครับ
เรียบร้อยนะคะตอบมาแล้วมีเหตุมีผลกันเรียบร้อยเลยคำตอบที่ถูกต้องคือ
จะมีผู้ผ่านเข้าไปสะสมขุมทรัพย์หนังสือให้โรงเรียน 22 คน หรือแค่ 8 คนครับ
ข้อกอไก่ช่วยย่อยค่ะ ดังนั้น 8 คนไปนั่งเชียร์เพื่อนฝั่งตรงข้ามก่อนนะคะ
จอห์นเพมเบอร์ตันคิดค้นเครื่องดื่มประเภทโคคาโคล่าเพราะเขาเห็นว่าหลายๆ คนต้องทุกข์ทรมานเพราะระบบย่อยอาหารไม่ดี และนั่นคือความคิดและความตั้งใจแรกของเขา แต่ปัจจุบันเครื่องดื่มประเภทโคคาโคล่าได้ถูกพัฒนาปรับปรุงสูตรจนกลายเป็นเครื่องดื่มที่เน้นในการให้ความสดชื่น และแก้กระหายด้วยรสชาติที่หลากหลายมากขึ้นครับ
คำตอบที่ถูกต้องคำตอบนี้ทำให้น้องๆ22 คนได้เข้าไปลุ้นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือ คราวนี้ขึ้นอยู่กับเราแล้วถ้าพร้อมแล้วเตรียมตัวเลย
มาพูดแล้วครับ
คำถามข้อที่ 2 นี้เป็นการสะสมขุมทรัพย์หนังสือครับตอบถูก 5,000 เอกฉันท์ทวีคูณ นั่นคือตอบถูกเกินครึ่งรับขุมทรัพย์หนังสือ 5,000 บาท แต่ถ้าตอบถูกแบบเอกฉันท์คือทุกคนตอบถูกเหมือนกันหมดครับรับขุมทรัพย์หนังสือเป็นทวีคูณ คือ 10,000 บาทไปเลยครับ
มาถึงคำถามอ่านสดข้อที่ 2 แล้วนะคะทรายมีกลุ่มคำมาให้น้องๆได้อ่านกันนะคะถ้าพร้อมแล้วไปอ่านกันก่อนค่ะ
ลิงได้แก้วลิงตกต้นไม้ลิงนั่งแป้นลิงล้างก้นลิงหลอกเจ้าครับ
ชอบลิงล้างก้นที่สุดใช่ไหม
ไม่ครับ
ไม่ใช่นะ
และตอนนี้ก็ถึงเวลา ท้าให้คิดค่ะ
มีหลายลิงเหลือเกิน
ลิงได้แก้ว เหมือนกับอาจจะแบบว่าลิงพอได้แก้วแล้วไปปีนต้นไม้เสร็จแล้วอาจจะตกต้นไม้แล้วตกไปตรงที่แป้น
อ๋อลิงเป็นเรื่อง
อาจจะแบบก้นเปื้อนแล้วเลยล้างแล้วลิงหลอกเจ้าก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้ยังไงมาหลอกใครรู้จักลิงล้างก้นบ้าง
ตอนแรกมันก็ได้สิ่งของอะไรบางอย่างแล้วมันก็ตกต้นไม้ลงมาแล้วมันก็นั่งอยู่ แบบนั่งแป้นมันก็เลยล้างก้นเพราะมันเลอะตูด
แล้วมันก็เที่ยวหลอกคนอื่นว่าตูดไม่เลอะแต่มันคันหรือเปล่า
เอาไหมคำต่อมาก็คือคำสุดท้ายคือลิงเกาตูดนั่นเองโอ้
ก็อาจจะถามว่า ข้างหลังคำว่าลิงหลอกเจ้าต้องมีคำว่าอะไรมาต่อค่ะ
นั่นน่ะสิลิงอะไร
แต่ไม่น่าจะใช่นะเพราะว่าเราจะรู้ได้ยังไงล่ะ อาจจะเป็นเรื่องราวที่มันต่อกันนะคะ
เอาสักคำหนึ่งสุดท้าย
ลิงเกาต้น
ลิงเกาก้น
สุดปูด
จบด้วยลิงเกาก้นลักษณะของลิงล้างก้นอ่ะจะล้างยังไง
มันก็ใช้เอาตูดถูกับต้นไม้
โอ้ยถ้าเป็นคนล้างก้นแบบนั้นเนี่ยโอ้โห สึกเลยนะ ไม่อยากจะคิดตามเลยอ่ะแล้วมันสะอาดไหมเอาลิงไปขูดต้นไม้อ่ะ
ไม่สะอาดดูแค่ว่าต้องเจ็บแน่
เจ็บแน่ๆนี่ไงเราถึงเห็นลิงตูดแดงไง ใช่ป่ะที่ไปขูดเนี่ยโอ้โหความหมายหลากหลายมากนะครับคำถามจะเป็นอะไรฟังจากพี่สายจ้า
ก่อนที่จะไปกันใหญ่นะคะใจถามก่อนดีกว่าค่ะว่ากลุ่มคำนะคะที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าลิงที่ได้อ่านไปเมื่อสักครู่นี้เนี่ยคำใดมีความหมายว่าคนที่ทำอะไรลวกๆพอให้เสร็จๆไปแต่ว่างานออกมาไม่เรียบร้อยนะคะระหว่างข้อกอไก่ลิงนั่งแป้นหรือว่าข้อขอไข่ลิงล้างก้นค่ะ
ทำอะไรลวกๆพอให้เสร็จๆไปครับคำไหนกันแน่ลิงนั่งแป้นหรือว่าลิงล้างก้น
พร้อมแล้วท้าให้ตอบเลยค่ะ
ลวกๆอะไรครับลวกๆ
ข้อนี้ครับน้องๆส่วนใหญ่เลือกตอบขอไข่ลิงล้างก้นครับ
เลือกแล้วเรียบร้อยอ้าวมาถามทำไมถึงเลือกว่าเป็นลิงนั่งแป้น
เพราะว่าลิงมันนั่งอยู่มันไม่ยอมทำอะไรเลย
ใช่ไหม
มันเลยทำอะไรไม่เรียบร้อยสักอย่าง
อ๋อ
คือแทนที่จะทำงานให้เสร็จก็นั่ง
นั่งอยู่นะนั่งเหม่อนั่งแป้นอะไร
อ๋อนั่นการนั่งแป้นคือนั่งเหม่อ
ถ้าลิงล้างก้นก็ถ้าล้างเสร็จแล้วก็ไปทำงานได้
อ๋อล้างจนสะอาดก็ไปทำอะไรต่อ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเมื่อกี้ใครบอกเอาถูต้นไม้อ่ะ
ด้านบนนะฮะบอกล้างก้นกวาดมาดมาดด้านนี้ลิง
โอ้โหหนักมาก อันนี้คือฝั่งแปลกที่เชื่อว่าเป็นลิงล้างก้น
ลิงมันเวลาล้างก้นมันก็อาจจะไม่สะอาดแล้วมันก็รีบๆทำมันก็ล้างไม่สะอาดนะคะ
อย่างเรามนุษย์เราพิถีพิถันหน่อยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
นานมากล้างก้นอย่างเดียวประมาณ2 ชั่วโมง
เปื่อยไหมครับก้นเรา
ครับผม
ก็ถ้าเกิดลิงมันล้างก้นมันก็น่าจะล้างไม่เป็นนะคะแล้วมันก็เลยแบบล้างลวกๆให้มันแบบรู้ว่าตัวเองล้างก็เลยไม่สะอาดแล้วก็ไม่เรียบร้อยอะค่ะ
แล้วถ้าเป็นลิงนั่งแป้นล่ะคะ
มันก็นั่งเฉยๆไม่ได้ทำอะไรอะค่ะแต่ว่าที่โจทย์เขาให้มาก็ประมาณว่าทำแต่ว่าทำลวกๆอะค่ะ
แย่หนักเข้าไปอีก
คือลิงมา
เสร็จแล้ว
พูดไปจบเลิกไปละ
อ้าว
เคอะคระอะไรก็ไป
เหมือนมากพี่ไม่อยากจะบอก
อ๋อ ก็เหมือนเลยล่ะ
โอ้ชื่นชมอ่ะ
โอ้ขอบคุณครับ
ถึงกับชื่นชมเลยทีเดียวนะคะแต่ว่าคราวนี้เนี่ยน้องๆจะเข้าใจถูกหรือเปล่าแล้วคำตอบจะทำให้สามารถสะสมขุมทรัพย์หนังสือเพิ่มไปได้ไหมหรือจะได้ไปเพียงแค่หนังสือไปฝากห้องสมุดและเพื่อนๆที่ลพบุรีเราต้องมาดูคำเฉลยของคำถามนี้กันนะคะคำตอบที่ถูกต้องคือ
มาลุ้นขอไข่กันนะครับ ถ้าขอไข่ถูกรับขุมทรัพย์หนังสือเพิ่ม 5,000 บาทครับ
ข้อขอไข่ค่ะลิงล้างก้นนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะสะสมเพิ่มได้อีก 5,000 นะคะรวมกับของเก่าตอนนี้เป็น 25,000 บาทกับอีก 63 เล่ม
จากคำต่างๆที่ได้อ่านไปครับคำที่มีความหมายว่าผู้ที่ทำอะไรลวกๆพอให้เสร็จๆไปแต่ไม่เรียบร้อยคำนั้นก็คือลิงล้างก้นครับส่วนลิงนั่งแป้นหมายถึงผู้ที่เขายกให้ดำรงตำแหน่งที่สำคัญแต่ไม่มีอำนาจอะไรจริงจังต้องทำตามที่เขาสั่งครับ และคุณผู้ชมก็สามารถร่วมสนุกกับท้าให้อ่านได้ด้วยการแนะนำหนังสือเล่มโปรดที่ชื่นชอบพร้อมบอกเหตุผลว่าชอบเพราะอะไรส่งมาที่รายการท้าให้อ่าน 145 ถนนวิภาวดีรังสิตเขตหลักสี่กรุงเทพ 10210 หรือ read@thaipbs.or.th สัปดาห์นี้เรามีหนังสือ 100 สุดยอดสิ่งประดิษฐ์จากความคิดง่ายๆมอบให้ 10 รางวัล
ในที่สุดวันนี้วันพฤหัสนะคะแหมสะสมเพิ่มไปได้อีกแล้วนะไปอีก 5,000 นะคะตอนนี้นะมีอยู่แล้วสบายๆเลยขุมทรัพย์หนังสือ
เก่งมากๆ
25,000 บาทหนังสือ 63 เล่มนะคะแต่ตอนนี้ย้ำอีกทีเรามีช่องทางใหม่ให้ติดต่อกันแล้ว
ครับนั่นก็คือ
นะ Facebook
ครับพิมพ์ปั๊บ search
search เลย
ถ้าให้อ่านปุ๊บเจอปั๊บกดไลค์
ท้าให้อ่านท้าให้อ่าน กดไลค์ หรือกดถูกใจ
ถูก
ได้เหมือนกันนะคะเป็นช่องทางสื่อสารใหม่ของเราวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ่านให้ครบและก็อ่านให้คิดทิศทางชีวิตก็จะเปลี่ยนไป ท้าให้อ่านอย่างนี้ต้องท้าให้อ่าน มีปัญหาอะไรรู้คำตอบได้ในใจเมื่อเรานั้น ได้อ่าน